Roadside Assisistance Service บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมง เป็นบริการเสริมที่มีให้ในประกันภัยภาคสมัครใจ ไม่ว่าจะเป็นประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 2+ 3+ และก็ประเภท 3 โดยบริษัทประกันภัยเองก็จะมีบริการนี้แนบเข้าไป ส่วนผลประโยชน์มีอะไรบ้าง มากน้อยต่างกันในกรมธรรม์แต่ละประเภท และแต่ละบริษัทประกันภัย ซึ่งโดยหลักๆก็จะมีบริการต่างๆ ดังนี้ ข้อ 1 บริการเจ้าหน้าที่พ่วงแบตเตอรี่ ในกรณีที่รถสมาชิกมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์ ข้อ 2 บริการเจ้าหน้าที่เปลี่ยนยางอะไหล่รถยนต์ ในกรณีที่รถเสียฉุกเฉินจากยางรั่วหรือยางแบน และสมาชิกมียางอะไหล่อยู่ในรถแล้ว ข้อ 3 บริการเจ้าหน้าที่เติมน้ำมันฉุกเฉิน ในกรณีที่น้ำมันหมดฉุกเฉิน ในขณะที่ขับขี่บนท้องถนน และรถไม่สามารถขับเคลื่อนได้ ข้อ 4 บริการช่างกุญแจฉุกเฉิน ให้บริการช่างกุญแจเพื่อเปิดประตูรถยนต์ณที่เกิดเหตุ หรือหากมีความจำเป็นต้องยกรถไปยังศูนย์บริการเพื่อจัดทำกุญแจใหม่ ซึ่งในส่วนนี้สมาชิกต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ข้อ 5 บริการรถยก รถลากฉุกเฉิน ในกรณีที่รถเสียฉุกเฉิน หรือเติมน้ำมันผิดประเภท รถไม่สามารถขับเคลื่อนได้ สมาชิกจะได้รับบริการรถยก รถลากฉุกเฉินไปยังศูนย์บริการ ซ่อมที่ใกล้ที่สุด ข้อ 6 บริการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ในกรณีรถเสียฉุกเฉิน สมาชิกสามารถโทรขอคำปรึกษาทางโทรศัพท์ โดยช่างเทคนิคได้ตลอด 24 ชั่วโมง และข้อ 7 บริการช่วยเหลือเพื่อการเดินทางต่อเนื่อง ให้บริการในกรณีรถเสียฉุกเฉินดังนี้ 1. บริการรถเช่าหรือค่าใช้จ่ายในการเดินทางระหว่างรถซ่อม 2. บริการช่วยเหลือเพื่อการเดินทางต่อเนื่อง หรือการจัดหาที่พักให้ ฟังถึงตรงนี้แล้วการเลือกทำประกันภัยคงไม่ได้ดูเพียงแค่ความคุ้มครอง และเบี้ยประกันภัยเท่านั้น Roadside Assistance Service บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมง ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ควรนำมาประกอบการตัดสินใจก่อนเลือกทำประกันภัย ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ